สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เรื่องเล่าตำนานหลอน ซีรีส์ใหม่ของเราชุดนี้ มีชื่อว่า ตำนานแห่งแผ่นดิน เรื่องราวที่คุณอาจเคยได้ยินจากในห้องเรียน แต่ในที่แห่งนี้ เราจะเล่าให้ฟังในอีกมุมหนึ่ง มุมของศรัทธา พลังเหนือธรรมชาติ ความลี้ลับ และจิตวิญญาณของดินแดนที่สร้างเรา ผม นายตี้ จะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไป สู่จุดกำเนิดของเมืองเมืองหนึ่ง ที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยไปตลอดกาล เมืองที่ไม่ได้ถือกำเนิดจากแค่การสู้รบ แต่เกิดขึ้นด้วยศรัทธาและธรรมะ เมืองสุโขทัย ชื่อที่แปลว่า รุ่งอรุณแห่งความสุข เมืองนี้ไม่ใช่เริ่มต้นจากความรุ่งเรือง แต่มาจากความทุกข์ ความถูกกดขี่ และเสียงเรียกร้องอิสรภาพของผู้คนครับ ย้อนกลับไปราวปีพ.ศ. 1800 ดินแดนที่เรารู้จักกันในปัจจุบันว่าประเทศไทย ในตอนนั้นยังไม่มีประเทศไหนที่ชื่อว่าสยามหรือไทยอย่างเป็นทางการ บ้านเมืองแตกกระจายกันไปตามอำนาจของราชวงศ์ต่างชาติ และหนึ่งในมหาอำนาจในยุคนั้นก็คือ อาณาจักรขอมหรือเขมรโบราณ พวกเขามีอำนาจเหนือแผ่นดินอีสานและภาคเหนือลงมาถึงแถบพิษณุโลก สุโขทัย เมืองหนึ่งที่มีความสำคัญในยุคนั้นเรียกว่า เมืองสว่างคบุรี หรือบางบันทึกก็เรียกเพี้ยนว่า สวรรคโลก เมืองนี้ตั้งอยู่ในทำเลดีเยี่ยม ตรงกลางระหว่างแม่น้ำปิงกับภูเขา เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเส้นทางค้าขายและเส้นทางทัพ และแน่นอน มันถูกควบคุมโดยเจ้าผู้ครองนครที่แต่งตั้งจากเขมร แม้จะอยู่ภายใต้การปกครองของคนต่างแดน แต่จิตวิญญาณของคนในสุโขทัยไม่เคยยอมจำนน พวกเขายังนับถือพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้น สร้างวัดเล็กวัดน้อย สวดมนต์ในภาษามอญ บาลี บูชาเทพเจ้า และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำท้องถิ่น วัดไม่ได้เป็นแค่ที่กราบไหว้ แต่มันคือศูนย์รวมจิตใจ คือที่ที่เด็กเรียนหนังสือ ผู้ใหญ่ปรึกษาปัญหา คนเจ็บไปรักษา และในบางวัน วัดยังกลายเป็นศูนย์บัญชาการลับของการรวมพลคนไทย และแล้วแสงแห่งอิสรภาพก็ค่อยๆส่องมา มีชายคนหนึ่งเป็นหัวหน้าชาวไทยในสุโขทัย เขารวบรวมผู้คนต่อต้านอำนาจขอม ไม่ใช่ด้วยอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่ด้วยใจที่พร้อมสู้ ชื่อของเขาจะกลายเป็นที่จารึกไปตลอดกาล เขาคือศรีอินทราทิต ชายที่เปลี่ยนเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งให้กลายเป็นศูนย์กลางของอารยธรรม เขาไม่ใช่เชื้อสายกษัตริย์ แต่ด้วยความกล้า ความศรัทธา และความชอบธรรม ทำให้เขาได้รับการยอมรับจากผู้คน และกลายเป็นกษัตริย์พระองค์แรกแห่งสุโขทัย ตั้งแต่เขาตั้งชื่อเมืองนี้ใหม่ว่าสุโขทัย รุ่งอรุณแห่งความสุข สุโขทัยไม่ได้เกิดจากหอกดาบเพียงอย่างเดียว แต่มันเกิดจากความหวัง ความเชื่อว่าเราเป็นคนไทย ควรมีแผ่นดินของตนเอง แผ่นดินที่ไม่ใช่แค่เมือง แต่เป็นแผ่นดินแห่งธรรม เมื่อพระญาติศรีอินทราทิตคืนครองเมืองสุโขทัย พระองค์ไม่ได้เป็นกษัตริย์ที่ปกครองด้วยอำนาจ แต่เป็นผู้นำที่ได้รับความรักจากประชาชน ว่ากันว่าผู้คนเรียกพระองค์ด้วยความเคารพว่าพ่อ ไม่ใช่แค่เจ้าเหนือหัว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิดการปกครองแบบพ่อปกครองลูก คำสั้นๆนี้สะท้อนถึงหัวใจของอาณาจักรสุโขทัย ไม่ต้องมีกฎหมายซับซ้อน ไม่ต้องใช้โทษทัณฑ์รุนแรง แต่ใช้เมตตา ใช้ธรรม ให้บ้านเมืองสงบด้วยใจที่เข้าใจกัน พระยาศรีอินทราทิตวางรากฐานให้ลูกชายของพระองค์รับช่วงต่อ ลูกชายผู้นั้นคือชายที่ทำให้สุโขทัยไม่ใช่แค่เมืองไทย แต่เป็นต้นแบบแห่งความเป็นไทย พระองค์คือ พ่อขุนรามคำแหงมหาราช หลายคนรู้จักท่านจากศิลาจารึก แต่ยังมีเรื่องเล่ามากกว่านั้น ท่านไม่ได้เป็นแค่กษัตริย์ แต่เป็นนักปราชญ์ นักคิด และผู้นำทางจิตวิญญาณ ในสมัยของพระองค์สุโขทัยรุ่งเรืองที่สุด มีการค้าขายกับเมืองจีน มีศิลปกรรมงดงาม มีระบบน้ำใช้ทั่วเมือง และที่สำคัญที่สุดคือ พระองค์ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นมา ใครจะเชื่อว่าอักษรที่เราพูดกันทุกวันนี้ มีต้นกำเนิดจากความคิดของกษัตริย์องค์หนึ่งเมื่อกว่า 700 ปีก่อน และในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง พระองค์ทรงจารึกไว้ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว เมืองสุโขทัยนี้ดี ใครใคร่ค้าขาย ใครใคร่ขายขาย ไม่มีกฎหมายอันลำบาก ฟังดูเรียบง่าย แต่ลึกซึ้ง เพราะเมืองแห่งนี้คือดินแดนที่คนสุขจริงๆ พ่อขุนรามคำแหงให้ความสำคัญกับพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง ทรงนิมนต์พระสงฆ์จากศรีลังกาเข้ามาเผยแผ่เถรวาทลังกาวงศ์ สร้างวัดหลวง วัดมหาธาตุ วัดข้างล้อม บ้านเมืองมีพระ ประชาชนมีศีล ราชสำนักเองก็นั่งสมาธิฟังธรรม ท่านเชื่อว่าถ้าจิตใจของประชาชนสงบ เมืองก็จะสงบ ไม่มีการบังคับ แต่ใช้การสั่งสอน และนี่คือเหตุผลที่อาณาจักรสุโขทัยกลายเป็นต้นแบบของอุดมคติแห่งธรรมราชา ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งที่เรารู้กันนั้น ไม่ได้เป็นแค่แผ่นหินธรรมดา แต่มันคือเสียงจากอดีตที่ดังข้ามศตวรรษ เนื้อหาในจารึกบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่างกษัตริย์กับประชาชน บอกถึงเสรีภาพ และสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการใช้ธรรมะในการบริหารนักวิชาการทั่วโลกศึกษา และยังแปลไม่หมด บางข้อความลึกซึ้งเกินกว่าจะเป็นเพียงกฎหมาย แต่เหมือนเป็นบทสวด เป็นมนต์แห่งการปกครองที่คนไทยยุคแรกยึดถือ ใจกลางเมืองสุโขทัยมีวัดแห่งหนึ่ง ชื่อว่า วัดศรีชุม วัดนี้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นั่งอยู่ในบริเวณแคบๆ ชื่อว่าพระอาจนะ ที่ท่านสนใจคือ วิหารนี้แคบจนเสียงพูดสะท้อนออกได้อย่างชัดเจน มีตำนานเล่าว่า ในยามศึก พ่อขุนรามคำแหง พานักรบมาบูชาพระอาจนะ แล้วให้ทหารคนหนึ่งแอบพูดจาจากด้านหลัง เสียงสะท้อนออกมาเหมือนพระพูดกับประชาชน ทหารดังกล้อง ศรัทธาจนขนลุก และสู้จนชนะศึกในเวลาต่อมา นี่ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ แต่มันคือการใช้ศรัทธาสร้างพลัง และเป็นหนึ่งในตำนานที่ลี้ลับของสุโขทัยที่ยังมีคนไปกราบจนทุกวันนี้ครับ สุโขทัยจึงไม่ใช่แค่ชื่อเมือง แต่เป็นแนวคิด เป็นต้นแบบของการปกครองที่ธรรมะกับอำนาจเดินเคียงกัน จากราชวงศ์พระร่วง จากพ่อขุนศรีอินทราทิต สู่พ่อขุนรามคำแหง และกษัตริย์องค์ต่อๆมา ล้วนเป็นผู้ใช้ธรรมะนำแผ่นดิน และในตอนต่อไปของตำนานแห่งแผ่นดิน เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับกษัตริย์นักปราชญ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งยุคสุโขทัย ชายผู้เปลี่ยนบ้านเมือง ด้วยปากกาไม่ใช่ดาบ กันตอนต่อไป พ่อขุนรามคำแหง กษัตริย์ผู้จารึกธรรมลงแผ่นดิน ขอบคุณที่ติดตามเรื่องเล่าตำนานหลอน อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าในตอนต่อไป และถ้าคุณเคยเดินทางไปยังสุโขทัย ลองเงี่ยหูฟังสิ บางทีเสียงของศิลาจารึก อาจจะยังสะท้อนกลับมาในหัวใจของคุณ สำหรับวันนี้ผมนายตี้ สวัสดีครับ